สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กับวิธีตรวจสอบมะเร็งเต้านมด้วยตนเอง โดยการใช้ สามนิ้ววิเศษค่ะ เราจะใช้นะคะ สามนิ้วนะคะ ค่อยๆคลำบริเวณเต้านมค่ะ รอบเต้านมเลยนะคะ ตั้งแต่ฐานจนถึงลานนมค่ะ แล้วก็ค่อยๆหมุนไปเป็นรูปก้นหอยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ สองนิ้ววิเศษในการมาทำค่ะ โดยการใช้สองนิ้วนะคะ มาบีบที่หัวนมค่ะ เอาหัวนมไว้ด้านในใช่ไหมคะ แล้วก็บีบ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 ถ้าเกิดมีสีเหลืองหรือเลือดออก ต้องไปพบแพทย์ทันทีเลยค่ะ และนะคะ เวลาที่คลำที่นมโดยการใช้สามนิ้วนะคะ หากมีก้อนๆ ก็จะต้องไปพบแพทย์ด้วยค่ะ วิธีตรวจสอบมะเร็งเต้านมแบบ ง่ายๆด้วยตัวเอง อย่าลืมนะคะ สามนิ้วพิเศษและ สองนิ้วพิเศษนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบาย